โอมเทพสามตาแล้วมาโดนใจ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  โอมเทพสามตาแล้วมาโดนใจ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  พ่อบอกคุณแม่อยากให้แม่นั้นเลิกเล่นหวยเทพจ๋าช่วยลูกด้วยแม่ฉันเล่นหวยจนเป็นเบาหวานพอพ่อไปทำงานแม่แอบหลังบ้านเอาเงินซื้อหวยงวดนี้แม่หนูต้องรวยเอาเงินถูกหวยรักษาเบาหวาน ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นมาแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นมาแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตเป็นลายนะน้องเดี๋ยวก็ท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องอย่าไปกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นมา
สองใจอะพี่ไม่มีแต่ถ้าสองทีอะพี่พอไหวให้น้องในก็หน้าตาดีขอถามอีกทีไม่หัวใช่ไหมกินเหล้ากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนวะ
พี่ขาไปส่งทีสักก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป โอมเทพสามตาแล้วมาโดนใจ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 
ตื่นทุกเช้าก่อนทำกับข้าวแม่มาเรื่องหวยอีกฝันดีฝันเด่นฝันร้ายฝันว่าอะไรก็กลายเป็นหวยอีกแม่พูดถ้าได้เงินล้านอยากจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อสวยแม่พูดจนอยากจะรวยเอาเงินซื้อหวยไปซื้อข้าวซอย
ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นเราแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นเราแล้วทนไม่ไหว
เขารวยกันหมดแล้วมันรวยเกินคนไปอ่ะ
เดี๋ยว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 แป๊บเดียว
ฮะ
ไปด้วยเลย เข่าเข่าพวกเรายังได้อยู่ไหม เข่ายังได้อยู่ไหม
เดี๋ยวไหวหรือเปล่าตอนนี้ แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกินน้ำเนี่ยไม่ห่วงเราไม่ว่าแต่คุณไม่ห่วงแดนเซอร์เลยเหรอ
อ้าวคุณไม่รู้จัก
อ๋อเขาบอกว่า
planking
หรือว่า ทำท่านี้แล้วรวยเหรอ
ทำท่านี้แล้วรวยครับ เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้ว เฮ้ย
โอเค
แดนเซอร์เชียร์ขึ้นแดนเซอร์เชียร์ขึ้น
แดนเซอร์ชอบขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้แดนเซอร์ไปพักผ่อน
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับ โอ้สุดยอด ไปไหนแล้วแม็ก
เอาแดนเซอร์ไป
ด้วยกันก่อน
เออ
อยากจะ ครับ อย่างที่ซ้อมเป๊ะ
เป๊ะเลย
เป๊ะทุกอย่างเลยครับ
ไม่เคยโชว์นี้ไม่เคยเหมือนกันสักครั้ง
ไม่เคย
ใช่
ทุกครั้งที่ซ้อมมาก็เหมือนไม่ได้ซ้อม
เมื่อกี้จิมมี่ผิดคิวด้วย
เมื่อกี้คุณเห็นผมเป็นคุณผีผามอยู่
เป็นยังไงใช่ ใจร้อนอ่ะมันอยากรังสิตมันร้ายอ่ะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม
อยากแล้วไงอยากไปรังสิตแล้วไง
อยากให้ได้รับโชคครับ
แต่ก่อนอื่นเลยนิดนึงชุดเราเนี่ยบ่งบอกอะไรทุกอย่างไหมเกี่ยวกับ
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะคุยเรื่อง
อ๋ออ๋อ โอเคโอเค
เฮ้ยเรามี mark นี้ด้วยเหรอเนี่ย
ใหม่
อ๋อไม่ใช่ช่วงรังสิตขึ้นแล้ว
วางใหม่
มาตรงนี้ตรงนี้เฮ้ย
จะถึงไหมเนี่ย
ตอนนี้คือมันเร็วใครก็ได้ไปแบกเขาหน่อย
โอ้ยมาแล้ว
โอ้โห
มาจะมาปวดเอวเลย
มาสักนิดนึง
ไม่ไม่แป๊บนึงคุณแม็กซ์อยู่ท้ายแถวเพราะตัวนี้เขาเขาคิดมาเชื่อผมคุณปิดท้ายดีกว่าเอาหัวทั้งหมดเขาปิดท้ายไง
เอาขอไปอยู่ด้วยดีกว่า
เห็นไหมเห็นไหม
ป๊อปปี้ป๊อปปี้ครับรู้แล้วว่าทำไมเขาจัดโชว์ให้เจหนึ่งแบบนี้
อ่า
พวกมึงเป็นนี้ไง
พวกคุณพวกเราขยายพวกเราเออเราเราสนิทกันไงพวกเรา
แต่เป็นอย่างนี้แล้วรักไหมครับทุกคน
สักพักก็เริ่มไม่ค่อยรัก
ผมบอกให้นะเดี๋ยวเล่นมุกไปคุณรักเขามากกว่าเดิมแน่นอนอ่า มาเปิดก่อนเลย
เฮ้ยผมคนแรกเลยเหรอ
น้องตัวสูงของเรา จัดไปก่อนเลย
จะบอกเลยว่า มุกเสี่ยว คิดไม่ทัน แต่ว่าคิดถึงจังมาหาหน่อยเร็ว
เปลี่ยนแล้ว โอ้โห
หน้าชี้ข้างหลังทำไม
มีกวักมือเรียก เขารู้เขารู้เขากำลังรีบรีบไปเปลี่ยนชุดอยู่ตอนนี้ แน่นอนแหละโอ้โหตอนนี้เครียดเลยคนต่อไปเครียดเลย
เลยมันออกหน้าขนาดเลยเหรอ
เออยืน
อะไรติดจมูก
อ๋อขี้มูก
ไม่ใช่เขาตั้งใจติดมา
อันนี้เขาเขาแปะมาให้ให้มันดูดีแล้วอะไรติดตามคุณอ่ะ
โอ้ยคิดนาน
เฮ้ย
แกใส่เหมือนกัน แน่นอนคุณมีมุกแน่นอนคุณแม็ก ขอไปสักหนึ่งตับป่ะ
โอ้เอาจริงป่ะยังไม่ทันคิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แฟนๆเขาเอี้ยวหูรอเลยว่าเดี๋ยวคุณแม็กซ์เล่นมุก
คาดหวังแล้ว โอ้สดสุด
ผมถอดเอียร์ด้วยอยากฟังมุกคุณ
ๆมาแล้ว
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
เอาแล้วเว้ย
เนื้อเพลงอะร้องว่าพอตื่นทุกเช้าแม่ทำกับข้าวพ่อเมาเรื่องหวยอีก แต่ว่าพอผมตื่นทุกเช้าอ่ะ
เอออุ้ยมา
อันนี้เตรียมมานะผมบอกก่อนอันนี้เตรียมมานะ
ไม่ไม่ได้เตรียม
เอาไม่ได้
ครับ อพอตื่นทุกเช้าอ่ะ หันไปทางซ้ายอยากเจอพวกคุณอีก
เฮ้ย
เออคิดสดคิดสดคนนี้คิดสด
อยากทำกับข้าวให้พวกคุณทานทุกเช้า อุ้ยนี่ไปเป็นเป็นกรแล้วไม่
เป็นกลอนเลย
ไม่ได้
แล้วคุณมีอะไรอ่ะ
เร็วเร็วเร็วเขาบอก
เขาเรียกว่าไม่ตายไหมอะไรนะ
สีเหลืองแล้วสีเหลืองแล้ว
อ๋อสีเหลืองเริ่มเล่นแล้ว
สีเหลือง
โอเคโอเคถ้างั้นมุกผมเอาง่ายๆพอ
อ่ะ
มีดที่ว่าคมยังสู้คารมผมไม่ได้
อ่ะคารม
แค่นี้
คมแน่นอน
อะไรนะนี่จบแล้ว
อันนี้จบแล้วเหรอ
คมแล้วเหรอ
อ่ะ
ไม่ต้องตอบหลังออกนอกแถวไปเลย
แป๊บนึงคือผมอ่ะจะเก็บไว้ให้คนท้ายๆอย่างมาร์คเล่นมุกเก่ง
ครับ
ก่อนก่อนมาร์คนี่คุณซีจะก่อนไหม
ไอ้
หรือจะให้
ซีก่อนดีกว่า
ก่อนดีกว่า
คุณซีกันเลย
ผมขอขอ
ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไม่ได้เราต้องคนละมุก
เอาก่อนตอนนี้เขาเช่าอิมแพคให้คุณเล่นมุกอ่ะ
เออคุณคิดดูครั้งหนึ่งคุณยืนอยู่บนอิมแพคคุณได้เล่นมุกเสี่ยวโชว์เป็นแฟนอ่ะมีที่ไหนคนอื่น
เอางี้เอางี้อ่ะไปต่อ
สีมาสีมา
คุณซีคุณซีมา
มามามา
คุณซีแฟนรอพวกคุณ
ไม่ได้เตรียมมาจริง
งั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนแล้วกัน
อ่ะ
เดี๋ยวผมเล่นแบบสั้นๆดูก่อน
โอเค
อุ้ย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 นิ้วนิ้วนิ้ว
อะไรวะ
นิ้วมันโซคอน้องอะโซคิวอุ้ยแขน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 เป็นฟอขอเป็นแฟนได้ป่ะอุ้ยฟันฟันฟัน
ฟันอะไรฟันอะไร
ฟันคนปัจจุบันแฟนคนปัจจุบันโอ้ยโอ้ยโอ้ยขาขาขาขอให้เธอแม่ต่อขอให้เธอแม่ตาอุ้ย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 สีสีมองมองทั้งหมดได้มีอยู่สีเดียวเลย
สีอะไร
สีภรรยา
มีไหม
หมดแล้ว
มีอีกสีนึง
สีอะไรอ่ะ
สีพึ่งเมื่อไหร่จะเล่นเนี่ย
เออสีพึ่งอ่ะ
สีพึ่ง
โอ้ผมครับผมตามเลยเมื่อกี้
ผมพี่พี่มีอีกสักหนึ่งแม็กกระซิบแล้วเดี๋ยวให้เล่นให้ซีเล่นโชว์
ถึงเอาแล้วถึง
เฮ้ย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 แป๊บนึง
เขาถึงแล้ว
คาดหวังไงอยากอยากอยากช่วย
เขาถึงแล้วตอนนี้อ่ะ
ยังไง
เป็นเกียรติมากเพื่อนที่เราได้ร่วมมาเล่นมุกเสี่ยวกลาง Impact Arena แห่งนี้
อ่า
เราได้มีทุกคนมาฟังมุก
ใช่
นั่นก็คือ
เขาเรียกมุกอันทรงเกียรติ
ถึง
ถึงแล้วมา
ผมชอบผมถึงผมจะชอบผมแดงครับแต่ผมชอบคนปากแดงมากกว่า เดี๋ยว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 นี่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 ทุกคนนี่
ยังไง
ลิฟต์ทุกคนที่เอาลิฟต์ขึ้นมาเติมนะ
เออเติมกันใหญ่
โอเคเราจะหมดเวลาแล้ว
อ่าเราจะหมดเวลาแล้ว
ตอนนี้ฮะทุกคนรู้ไหมครับผมว่า
เรามี
เราพูดตั้งแต่ต้นโชว์
อ่ะ
ใช่
โชคมาให้
ใช่
วันนี้เรามีรางวัลมาแจกครับผม
เฮ้ย
ก่อนก่อนก่อนอื่นรู้สึกผิดมากขอขอบอก
ยังไงฮะสี
ผมยิงปืนไม่ถึงทุกคนอ่ะ
ใช่
ใช่
อยาก
ทุกคนถ้าตอนนี้เห็นโชคแบงค์นะครับ รีบเก็บ
เก็บขึ้นมานะ
บอกเลยรางวัล
เก็บ
มีรางวัลเด็ดที่แบบคุณคาดไม่ถึงผมก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะฮะ
จริงครับ
ที่เมื่อกี้เรายิงไปอ่ะแล้วลม
ใช่
แรง
ไป
มันมีแจ็คพอตอยู่ทุกคน
มีแจ็คพอตอยู่
ใช่ ยังไม่
แล้วบอกผมบอกกันนะว่ารางวัลที่มีอยู่ในใบเหล่านั้นอ่ะ
ใช่
มันดีมากๆดังนั้นใครเก็บได้เอางี้ก่อนนะใครเก็บลอตเตอรี่ได้บ้างยกมือหน่อย
มันคุ้ม อ่ะขอดูหน่อยใครเก็บลอตเตอรี่ได้บ้างครับ
เอาคนที่เก็บได้
ได้บ้างครับ
คือตอนเนี้ยใครเห็นที่พื้นใครเห็นที่พื้นเก็บขึ้นมา
ไม่ได้เลยเหรอ
ใครอยู่ที่พื้นเก็บขึ้นมา
เก็บไม่ได้เหรอ
ฝั่งนี้เขาบอกไม่ได้ลอตเตอรี่เลย
แบงค์ยาวๆแบงค์ยาว
มีใครได้ไหม
ฝั่งนี้ได้บ้างไหมครับไม่ได้เลยเหรอ
ไม่มีใครได้ลอตเตอรี่เลยเหรอ
ได้เลย
โอ้เขาไม่ได้ลอตเตอรี่เลย
มีได้อยู่คนนึงฝั่งนี้ไม่ได้อยู่นะ
แต่แบงค์เล็ก
มีอยู่มีอยู่เก็บไว้เก็บไว้โอ้น้อง
เอางี้ เอางี้ รอบตัวคุณนั้นถ้าเห็นลอตเตอรี่เก็บขึ้นมาผมบอกเลยว่านี่รางวัลที่สามรางวัลที่สาม
ครับ
แล้วรางวัลที่อันนี้เมื่อกี้ว่าว่าดีแล้วนะเดี๋ยวมาฟังของรางวัลที่สองกันบ้าง
อ่ะ
มันคืออะไรครับ
รางวัลที่สองนะครับผมจะได้ถ่ายรูปแบบเซลฟี่จากกล้องมือถือของตัวเองเลยนะฮะกับทุกแบรนด์ในช่วง Wonder Boost ครับ
โอ้ จะถ่ายรูปเซลฟี่เลยเหรอ
ใช่
รางวัลนี้ดีไหมครับ เฮ้ยเขาเสียงเสียงยังไม่สุดนะ
เขาอาจจะยังไม่ว้าวเดี๋ยวเขาเจอ
กำลังกังวลหาลอตเตอรี่อยู่
เขากำลังหาลอตเตอรี่อยู่แต่บอกเลยรางวัลที่สองเนี่ยว่าพีคแล้ว
รางวัลที่หนึ่งสุดยอด
รางวัลที่หนึ่งผมให้คุณสีพึก
คุณสีพึกจาก inner ใหญ่ๆ
คนบอกเลยว่ารางวัลที่หนึ่งคืออะไร
ขออ่านเลยแล้วกันนะฮะ รางวัลที่หนึ่งฮะจะได้รับการ์ดทองที่ได้เข้างานที่ทางดูมันดิจัดฟรีตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ ในราคา
ในราคาบัตรที่แพงที่สุดโอ้โห แต่ขอบอกไว้ก่อนนะ ขอบอกไว้ก่อนว่างานนี้งานสุดท้าย
อันนี้งานเริ่มต้นปี
ครับผม
เขาอ่อนเลย
ย้ำนะ รางวัลนี้คือดู เขาเรียกว่าดูคอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ตของดูมันดิ
ไม่ว่าจะ
ตลอดทั้งปี
ไม่ว่าจะงานอะไร
ไม่ว่าจะงานอะไรก็ตามในราคาที่แพงที่สุด
ไม่ว่าจะของใครด้วย
โอ้โหของใครก็ได้ด้วยของใครก็ได้ดูมันดิทั้งหมด เก้าอี้ที่แพงสุดคือคุณจะได้นั่งอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ แล้วเอาเลย
หาใกล้ไป
เลยตรงนี้เลยแบบแพงที่สุด
ครับ
เออดังนั้น รางวัลที่คุณเก็บจากลอตเตอรี่ทั้งหมดนะครับ
ครับ
เราจะทำการประกาศตรงนี้เลย
โอ้ย
ตอนนี้เลย
ตอนนี้เลย
ครับ
นะฮะดังนั้นนะครับลอตเตอรี่ที่อยู่รอบตัวคุณรีบเก็บตอนนี้นะครับผมว่าน่าจะหมดแล้วนะ
ครับ
หมดนะถ้างั้น เราไปประกาศเลยไหม
ครับ
ดี
โอเคนะไปประกาศเลยนะ
ครับ
เรามาดูกันครับ
ครับ
เริ่มจากรางวัลที่สาม
ครับ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่
เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยเฮ้ย
ไหนไหน
ตึ๊ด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 
ให้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าเนี่ยอ๋ออยู่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อ๋ออยู่ด้านบนนะครับ
รางวัลที่สามนี่รางวัลที่สาม
โอเค
มาต่อรางวัลที่สองเลย
รางวัลที่สองเลยมา
รางวัลที่สองหมายเลขที่ออกได้แก่